สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเที่ยวน้ำตกนะคะ มากันเยอะมาก เพราะว่าวันนี้นะคะ มีสาวจากเกียงตองนะคะ เมืองไทย เมืองไตนะคะ ทาง เขาเรียกทางตะวันตก <laughs> เข้ามาเที่ยวเชียงตุงนะ ก็เลยพาสาวเกียงตองมาเที่ยวนะคะ ด้านหลัง
นี่ นี่ นี่
ก็มี
ขายพุง ขายพุง
ทั้งญาติพี่น้องลูกหลานๆ นะคะ มาด้วยกันเยอะมาก เกือบ 50 คนนะมั้ง รถสองคัน สาวเจียงตอง
สวัสดีครับ
มึงสวัสดีดีๆ เดี๋ยวมึงไปตวยในยูทูบไง
พอห่างแล้วเนี่ย เปิ้นว่าหล่อสุดในกลุ่มเป็นอู้เนี่ย
สาธิตเมื่อไปก็เอาไปอะ
จื่อสังก่อนนะ
เกินแล้ว เกินแล้ว อายเปิ้น อัน ตูบ่แอว ตูบ่แอว 13 ลักอัน ป้าฟ้ายามมาซ้อมมันเนี่ย เออ
ไอ้คนนักมึง ไอ้บ้า
อ้าว มีต้มไปบ่ไปอ่ะ บ่ไป
เจ้าเนี่ย
เป็นตัวเดียวนะ
โอ้โห มาของดีก็เย็นกันเนี่ย
ขออนุญาตสาวๆ นี่สาวเกียงตองนี่คนนี้ อันนี้สาวเชียงตุงเรานะคะ สาวบ้านใต้บ้านเหนือก็เดี๋ยวรอแหละ พาหนุ่มๆ สาวๆ เข้ามาเที่ยว นี่ลูกๆ หลานๆ กันนะคะ ทางนี้นี่เณรเขา เนี่ยเณรหลานเข้าไปด้วย
เออ นี่เหมือนนั่น มันเป็นมันนอนนี่ก็เนี่ย
จากที่หมู่บ้านนี้นะคะ เดินไปเขาบอกว่า 15 นาที <laughs> ไม่รู้จะไหวไหม เราเดินทางมาจากหมู่บ้านหนองห้องนะคะ จากอำเภอกาดฟ้านะคะ เดินทางข้ามน้ำ ข้ามสะพานมาทางฝั่งกาดเต่านะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่หมู่บ้านเขาเรียกบ้านหุ้ม บ้านหุ้มนะคะ อยู่ข้างล่างพระธาตุจุกเปียงฟ้านี่แหละ ก็เอารถมาจอดไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะเดินไปที่น้ำตกนะคะ เพราะว่าค่อนข้างไกลเหมือนกัน แล้วก็รถไม่ถึงนะคะ เราต้องเดินเท้าไปนะคะ เดี๋ยวตามไปดูบรรยากาศกันเลย
เรื่องของปวดของขา
อ๋อ ไม่เคยไปนะคะ น้ำตกแห่งนี้ บ้านหุ่มนะคะ ก่อนจะถึงพระธาตุจุกเปียงฟ้า เอารถมาจอดตรงนี้นะคะ ตอนนี้เขาทำซุ้มประตูไว้แล้ว
ของไหนเลย
ไว้หนุ่มอ่ะ ยุบไข่ออกนะ
ไอ้มึงไปไข่อ่ะ อยากกินไปตรงนั้นรีบไป
บรรยากาศนะคะ ร่มรื่น ต้นไม้เขียวขจีตามทาง สองข้างทาง
หันมาดีนี่ หันเท่าไหร่
อันนี้เส้นทางไปพระธาตุจุกเปียงฟ้านะคะ แต่ว่าเราเลี้ยวขวา
แล้วมันไม่ใต้น่ะ พอไม่เขาไป 50 ปีกันแล้วเนี่ย หันเท่าไหร่
ถนนก็แคบมาก เดินได้แค่ครั้งละคน แล้วก็นี่ด้านซ้ายของเราจะเป็นทุ่งนานะคะ ทางลัดอะ ค่ายนาลีมีอยู่อะ ลุกทางปุ่นมาเนี่ย ค่ายนาลีค่ะมีเนาะ ก็เกือบครึ่งชั่วโมงนะ จากอำเภอกาดฟ้ามาทางกาดเต่า บรรยากาศเหมือนตอนที่นวลหล้าไปอะไรนะ น้ำตกหัวยางครั้งแรกที่เขายังไม่พัฒนานะคะ แบบนั้นเลย เอามอไซค์ไปจอดที่วัดเขา แล้วก็เดินเท้ามา ก็คือลัดเลาะทุ่งนามานี่แหละ ตอนนั้นนะ น้ำตกหัวยาง แต่ตอนนี้โอ้ เขาพัฒนาเยอะมาก เขาเสริมเติมแต่งไปเยอะนะคะ ก็เลยไม่ธรรมชาติแล้วล่ะ แล้วก็ผู้คนก็ชอบธรรมชาติด้วย เขาก็จะสรรหาน้ำตกแห่งใหม่ น้ำตกที่เป็นธรรมชาติ ไม่เคยมา นี่ครั้งแรก <laughs> เยอะมากนะ พากันเดินเท้ามาลัดเลาะทุ่งนา <laughs> อะไรนะ ผมเคยมาเนี่ยรู้สึกว่าไกลนะ ไม่เคยมาเนี่ย เราจะถ่ายเยอะ มีน้ำอะ ไม่เคยมานี่ น่าจะไกลอยู่ โอ้ เดี๋ยว เก็บบรรยากาศ <laughs> ควายไม่เคยเห็นคนเยอะนะคะ <laughs> คนเยอะขนาดนี้ ปอยมอง
เดี๋ยวเอาใส่ห้าขาเข้ามาเลยก็ปลาหัว
บอกก็ช่างหนังหูน่ะ
หัวข้าตรงเกียร์พี่นะ
สวยนะคะ เดินตามทุ่งนา
นุ่ง
เขาหว่านกล้ากันแล้วทางนี้ ทางนี้เขาไม่ค่อยตัดไม้เท่าไหร่ ก็เลย ป่าไม้เยอะนะคะ น้ำก็เยอะตามไปด้วย เขาได้ทำนา ใช่ค่ะ <laughs> ทำนา
นางเอ๋ย ไปทางไปไรหัวขาน้องพี่ ขาปั๊ดอย่างซื่อๆ
น้ำใสไหลเย็นนะคะ น้ำใสมาก แล้วก็น้ำเยอะนะคะ ป่าไม้เขาอุดมสมบูรณ์ น้ำก็เลยเยอะอุดมสมบูรณ์ไปด้วย เริ่มเหนื่อยละ
โอ้ ก็ได้ไปนำนะ
ไปนำ เสานำก็เลย
คิดว่าทางไหน
สามได้รับได้นอนก็รู้ใจอะ ไปนำอีกนะ ไหน
อันนี้เขาใช้ไฟปั่น ด้วยเครื่องปั่นน้ำนะ เพราะว่าน้ำอุดมสมบูรณ์
ตอกอะ ตอกอะ ตอกอะ
ฉะนั้นน้ำเขาหึงเนี่ยเป็นใสๆ ได้แค่นี้นี่เจนะ ตามน้ำเข้ามาไอ้ยำ
โอ้ ลัดทุ่งลัดนามาขนาดนี้
ใส่มึงตัวนี้
จะคุ้มไหมล่ะ <laughs> มันจะคุ้มไหมเนี่ย
มึงตัวนี้นั่งมาที่ไหนเนี่ย
สวยไหมเนี่ย
สบายมาหลายวันเลย ให้อีผมเงินหน่อยนั่งเนาะ สบายมาหลายวันเลย ให้อีผม
โอ้ย ช่างโต๊ะ
เออ
<laughs> จวงก็รู้เอา นำก็รู้เอา อะ เราแค่ขาเตี๋ยวดีกันเถอะ น้ำเยอะนะ
สิไปตอนนี้ไม่ได้นะ ป้ามาตุกข้าให้
เรามันบ่มีเฮือนมีคือจังอะ <laughs> เออ ปลาก็ไฟปลาเบ็ดมาหลามเอาไงเนี่ย เออ มันเป็นหิน มันเป็นหน้าผา <laughs> มันเป็นภูเขาหินหมดเลย มีน้ำนะ ทุกที่ มันไม่มีอะไรเลย มันเหมือนไปเที่ยวน้ำตกทางเดอะโลเลยอะ <laughs> นะ เอาจริง เหมือนน้ำตกไปเดอะโลเลยนะคะ ไปเดอะโลก็จะมีหินเยอะแยะ มีน้ำ มีผักกูดผักน้ำนะคะ เที่ยวป่าธรรมชาติเหมือนทางเดอะโลมาก พักเหนื่อยก่อน ยังไม่ถึงอ่ะ เหมือนน้ำทางเดอะโลจริงๆ
นี่เหรอ น้ำตกเดอะโลเหรอ
เออ น้ำตกเดอะโล
เหรอ
นั่นนี่นะ ไปสอดปลา หาผักกูดจ้อแม่ ล้ำปลาบูกกินนะนี่นะ สาวๆ มาลำบากกันไหมเนี่ย
ธรรมดาซะที่ไหน
เออ เอาดีๆ สองข้อซะนี่ ตบไล่ ตบไล่ เอาดีๆ หาผักกูดมาตามทางนะคะ นี่ ถึงแล้ว น้ำตก ไม่ค่อยสูงนะคะ แต่ว่ามันธรรมชาติไง คนเขาชอบธรรมชาติกันนะคะ หนุ่มๆ ก็จะอาบน้ำกันเลยนะ เป็นโหเดียวกันเนาะ
อ๋อ ลงเนี่ย
ลงว่ะ
ที่หน้าบ้านใส่อะ ตรงยกไม่มีอะไรนะ กะละมังอะ
หม้อน้ำมาเป็นหม้อไฟนั่น
ข้าวดอกเลยเหรอ
ฮะ
ข้าวดอกอยู่
ข้าวดอกอยู่อ่ะ ก็เลยอยู่ กำกูเจ้ามันหลาเลยแก กำเจ้ามันหลาแก เจ้ามันไฟก็มุ่งเนาะ
ก็นั่นเนาะ เอาใส่บกไม้หลามว่ะ
บกไม้มันนี่แหละ ใส่บกไม้หลามก็เมื่อกี้อะ ผักกูดว่าใส่บกไม้หลามนี่นะ โอเค
ก็ถ่ายแล้วถ่ายที่หน้า
เอาขาน
ค่ะเนาะ เอาอันคือมัดอ่ะ
มัดอะค่ะ
ผมมัดเขาเอาออกให้มาสูง
กำเขียวเลย
ใส่กินตกมันอ่ะ
เหมือนมกนั่นน่ะ เหมือนไข่มกนั่นน่ะ ก็มาซุป พาสาวๆ มาลำบาก <laughs> สาวเชียงตง สาวเชียงตุง อันนี้ขึ้นมาชั้นบนนะ มีสองชั้น ชั้นบนสูงหน่อย โอเค ข้างล่างเมื่อกี้นั่งเล่นนะ ขึ้นมาชั้นบนก็จะมีน้ำเยอะ น้ำตกสูงหน่อย ว้าว มีเถาวัลย์อยู่ โอ้ย น่าสนุก
อ๋อ น้ำโคตรเย็น
ง่ายเด้ ไม่พออะ แต่ผู้ชายก็เล่นน้ำ
หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง
แต่ เอา มีลิงอยู่ตัวหนึ่ง <laughs> มันจะมีลิงอยู่ตัวหนึ่ง <laughs> ที่ต่างไปจากคนอื่น <laughs> โอ้ย สนุกเขาล่ะ
ถ่ายลิง ถ่ายลิง ถ่ายลิง
ฮัลโหล นี่นะ กดไข่ให้หน่อยนะ เอาอันนั้นน่ะ ได้ เดี๋ยวได้ให้ไหน เนี่ย อันนี้เดี๋ยวได้นะ
โอ้ย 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 ตั้งหลัก
อันนั้นกว่าธรรมชาติ เมื่อแอ่วน้ำเปิ้นปล่อยปลา ปลาไหลมาก็ได้แค่นี้มึง
ไอ้ใส่โกน้ำก็ได้ ไอ้ก็หมู่นี่เนี่ย
น้ำที่นี่ โอ้โห วัดน้ำในหนองแกอะ ชำนาญดีกว่า
ยังใช้กรอกไข่ในป่านี่แหละ
อันนี้มันลึก แม่ลึกเลยนะ โอ้ อันนี้เที่ยว จะกลับแล้วนะคะ เย็นแล้ว น้ำเยอะนะที่นี่ น้ำเยอะ น้ำใส สวย ก็เป็นลูกเป็นหลานนะคะ ญาติพี่น้องมากันหมดเลย สาวเกียงตองก็มาจาก สาวตอง <laughs> หมายถึงสาวที่มาจากเกียงตองนะคะ ก็เป็นลูกหลานนะคะ เป็นหลาน หลานของน้องชาย <laughs> น้องชายแฟน <laughs> ลูกหลานนะคะ มากันเกือบ 20 คนนะวันนี้ น้ำใสแล้วก็เย็นมากๆ นะคะ น้ำป่าธรรมชาติ เอาจริงๆ แล้วคนที่เขาเคยไปเที่ยวน้ำตกนะคะ หลายๆ ที่ที่ผ่านมานะคะ จริงๆ แล้วเขาชอบแบบบางส่วนนะ เขาจะชอบความเป็นธรรมชาติมากกว่านะคะ น้ำตกถ้าปรุงแต่งเยอะเกินไปมันก็จะไม่สวยนะคะ คนไปเที่ยวเยอะบ้าง แล้วก็คือมันไม่มีที่นั่งนะคะ มันไม่มีความเป็นส่วนตัวบ้างนะคะ แต่ว่าบางส่วนที่เขามาที่แบบนี้ก็คือเขาชอบที่แบบน้ำตกที่เป็นธรรมชาติจริงๆ อะแหละ มันไม่มีอะไรปรุงแต่งนะคะ แต่ก็ต้องแลกด้วยการเดินมาไกลหน่อย แล้วก็เหนื่อยหน่อยนะคะ ชมธรรมชาติไปนะคะ แล้วก็อยากกินอะไรก็ซื้อมาหรือว่าเอามาทำกินที่นี่เองนะคะ แล้วก็ตอนกลับเราก็เก็บขยะเผาหรือว่าเก็บขยะกลับทิ้งให้หมดนะคะ เราไม่ทิ้งไม่ขว้างลงนะคะ แม่น้ำ ไม่ทิ้งไว้ที่นี่นะคะ ไม่ทำให้สกปรกนะคะ เพราะว่าเราต้องมาอีกแน่นอนนะคะ ถ้ามีคนอยากมาเที่ยวนะคะ <laughs> แต่ว่าค่อนข้างไกลหน่อยนะคะ เพราะว่าเดินทางคนที่ <laughs> สุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ก็อาจจะมาค่อนข้างยากหน่อยนะคะ เพราะมันเป็นโขดหิน มันเป็นถนนเส้นทางแบบอะไรอะ เดินลัดเลาะทุ่งมา แล้วก็ทางมันแคบด้วยนะคะ มันเป็นหินเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กลัวลื่นล้มนะคะ คนที่ไม่ค่อยแข็งแรงสักเท่าไหร่ก็คือมาก็จะค่อนข้างเดินทางลำบากหน่อยนะคะ แต่ก็ธรรมชาติค่ะ ที่นี่ธรรมชาติมากๆ นะคะ <laughs> น้ำเยอะนะคะ แล้วก็น้ำใสเย็นมากๆ นะคะ เหมือนทางเดอะลอสมัยนั้นเลย ตอนที่นวลล่าเป็น ประมาณ 4-5 ปีที่ผ่านมาแล้วกัน ทางเดอะลอนวลล่าเขาจะชอบไปเที่ยวน้ำตกแบบนี้บ่อยๆ นะคะ แต่ว่าช่วงนี้เขาตัดฟืนตัดไม้ทำลายป่ากันเยอะ เขาตัดฟืนขายแหละ ก็น้ำค่อนข้างแห้งนะคะ ทางเดอะลอก็เลยไม่ได้ไปกันนะคะ วันนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศนะคะ การมาเที่ยวน้ำตกแห่งนี้นะคะ น้ำตกธรรมชาติแห่งนี้นะคะ เป็นครั้งแรกนะคะของนวลล่า เก็บภาพบรรยากาศมาให้ FC ได้ชมด้วยนะคะ น้ำตกที่เป็นธรรมชาติจริงๆ นะคะ ไม่ได้ปรุงแต่งอะไรนะคะ ไม่ได้ปรับแต่งอะไรให้มันเปลี่ยนแปลงมากมาย คือธรรมชาติเลย ไม่ต้องไปปรุงแต่งเขานะคะ ให้เขาเป็นธรรมชาติแบบนี้แหละ <laughs> ดีแล้ว เดินทางกลับแล้วนะคะ ตอนกลับนี่น่าจะเร็วนะคะ ตอนมานี่ <laughs> นานมากเลย มีเจเจอะ มันเบียกก็ช่างว่าของเมีย ก็เก็บภาพนะคะ บรรยากาศการเที่ยวน้ำตกนะคะ ธรรมชาติวันนี้มาให้ FC ได้ชมนะคะ น้ำตกบ้านหุ่มนะคะ <laughs> ก็อยู่ข้างล่างของพระธาตุจุกเป้งฟ้าเนี่ยแหละ ยังไม่เคยมาค่ะ มาเป็นครั้งแรกนะคะ มากับลูกกับหลาน มากับเพื่อนกับพี่น้องนะคะ ก็เอาธรรมชาติมาฝาก FC ทุกคนนะคะ ถึงแม้จะเหนื่อยไปหน่อย <laughs> อย่าลืมติดตามช่อง Noonlar Kengtung ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ